ชะอมนี่ใส่ถาดเล็กเหรอถาดอืม ชะอมไหม ย่า ชะอมใส่ไหน
นี่ไง
ค่ะ
เหมือนเดิมตาม
นี่นะ
บ่ว่าน้ำดอกมันบ่ทันหกโมงอย่ามาแนมเลยบ้านต้องทำ โอ้ยฝนตก ไม่บอกเขาหยาแก้วหยาใช่ว่า กูบอกแค่ ตั้งกล้องหาตั้งกล้องดีๆมาตามมานี่ลง
ไปรวมกันหมดเลยนะ
คลิป
ใช่ลงลงกันหมดเลย
ผมมาตามคลิปไปโอ้ผมตามคลิปแล้วอ่ะ ตามได้ลงคลิปได้ เดี๋ยวนี้ร้อนลง
เอาน้ำร้อนนะ
ล้างไปเอา นะ
อืม
โอ้ไม่ได้คุณขูนให้มันหมดหน่อยดิ
ล้างครกเลย
ไม่ไม่ฉันจะให้ตำบักแข้งอยู่เนี่ย
คนให้เมียด้วยครับเด้อ
ยายเฮียนะครับ
เออไม่
คนให้เฮียแต่จะให้เหียนะ
คนเบาๆครับ
คนเก่าบ่ได้ดอก
ไม่เป็นไร มือไม่มือจับอยู่ไม่เป็นไร
เออเบิ่งมือคนจับเป็นอย่าง
มือจับไว้อยู่ทำไมไม่มือจับ
อันนี้น้ำอะไรครับ
น้ำเชื่อมครับ ต้องบีบีครับแบบคนแบบบีบีครับเออ
รู้จักน้ำเชื่อมไหมครับทำไมเขาเรียกน้ำเชื่อมครับ น้ำเชื่อมก็คือน้ำประสานให้มันเข้ากันทุกรสชาติครับ
อืม มีเหตุผลให้คิดพูดมีเหตุผล พูดอะไรคิดก็ไม่ถูกหมาย
ทำไมเขาไม่คนแรงรู้ไหมครับ
ย่าให้นางทำอะไรเมื่อกี้
มันจะพุงเข้าตา
ให้นางอะไรน้ำตาลเหรอ
ไม่ไม่เดี๋ยว เอามะนาว
ยียียีนะครับตัวไหนที่มันเป็นก้อนแล้วก็ยียีให้มันแตกนะครับ รสชาติมันจะได้เข้าถึงทุกอนู
แต่บี้บี้บี้มัน
พวกนี้มันปรุงทีเดียวไม่ได้มันต้องไปทีละ step
มะนาว
ขันโสดอยู่จ้า
กล้องเห็นกระทะฉันไหมเนี่ย
ไม่เห็น
เห็น
เสร็จหมดแล้วเหรอ
ยังจ้า
ตกใจว่าเสร็จ
สวัสดีครับเจ๊ Good morning
โอ้ good afternoon
ผมเพิ่งตื่นครับ
อ๋อเราตื่นแล้ว good afternoon
ไงเยี่ยโอเค
อาจารย์ชั่วโมงเมย์ good evening
เฮ้
โอ้ยมันทำแล้วเราอะ
โอ้โห
โอ้ยไม่พูดว่าสวัสดีตอนเย็นแล้ว
มันทำแล้วเนี่ยเนี่ยพี่ก็ต้องสองแล้วเราอะ
ต้มข่าไก่พะโล้ขาหมู
อุ้ยนี่นี่อะไรอ่ะ
ขาหมูยาว
อ๋ออะไรจบ
แล้วเรา
ไม่เห็นนี่เหรอ
ข่าไก่แกงเลียง
เอาต้มข่าไก่คุณมีแกงเลียงด้วยเหรอ
หมูก็ต้มปลาพะโล้ต้มกะหล่ำ
ไปก็ต้องตองทำไม่ได้
น้ำพริกกะปิชะอม
ไม่มีไข่ชะอม
นี่ค่ะเขาเลยเขาหั่น
มีค่ะ
ไม่น้ำส้มเองก็สิแกงส้มชะอม
แกงส้มเมื่อวานนี้ค่ะแกงส้ม
อ๋อ
นี่ปี
ดีวันนี้กินวันพระจะได้ไม่ไปวันนั้นจะออกไปแล้วฝนตกหนักเลยฝนไม่ได้
ไม่เชื่อหรอกผมรออยู่ที่ร้านผมเปียกไม่เห็นเจเลย
ก็ฝนตกจะออกไปได้ยังไงอ่ะคุณออกไปจริงป่ะ
ผมผมยังออกไม่ได้จริงนี่เขาลืมของ
อ้าวจบ จบจบข่าว
ทั้งออกไปให้ตกยังไงก็ตกไป ยืนสำคัญซะด้วย
ลืม
อ้าว
ลืมเอาเสื้อกันฝนให้เจ๊ไปด้วยกัน
เออทำไมไม่เอาเสื้อกันฝนไปให้อ่ะจะขี่ไปแล้วอู้ฝนตก เอาต้มข่าไก่จ้ะ นะ แกงเลียงก็อยากซื้อนะแต่เขากินกันไม่เป็นอ่ะแกงเลียงที่บ้านโอ้ย
อืม
จริงเหรอ
ฝั่ง เราฝั่ง นั่นแหละ
เขากินไม่เป็นเหรอคะ
เขาไม่เป็นหรอก
โอ้
ถ้าเปิดได้
แกงเปิดเรากินเป็นแต่ต้องไม่ใส่กะปิเอ๊ะไม่ต้องไม่ใส่ปลาร้านะ ถ้าแกงเปิดใส่ปลาร้ากินไม่เป็น
ต้องเปิดสวยไม่มีปลาร้า
แกงเลียงเขาบอกทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
ทำอย่างนี้คุณ
เราก็เลยพูดไม่ออก
บีเออให้มันกะปิมัน นี่น่ะ
คุณแม่บอกว่าอย่ากินปลาร้านะลูก
มันเป็นไร
ถ้าถ้ามันไม่เป็นตัว
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวปลาร้า
โอ้ตัวปลาร้า
ก็มีหนอนด้วยอ่ะ
อันนั้นผู้รักษา
อันนั้นมันโปรตีน
โอ้ปลาร้าก็ปรุงดีไม่หรอกเหตุที่ไม่กินเพราะว่าเพราะแบบพนักงานเราอ่ะเขาทำปลาร้ามีหนอนอ่ะใครกินของพวกโอ้ยพูดแซ่บแล้วว่าพูดแซ่บอะไรวะ
มันอร่อยนะ
บอ
ไอ้ที่มีหนอนเพราะมันปลอดสารพิษ
นี่เดี๋ยวพะโล้ด้วย ต้มข่าไก่พะโล้ แกง หมูนี่ต้มฟัก
ผมก็เริ่มเก็บแล้ว
คุณต้องชิมไปด้วยขาดรสอะไร
หมดหน้าที่ผมแล้วผมเริ่มเก็บแล้ว
ถ้ารสมันเค็มมันเปรี้ยวไปก็เติมน้ำต้มนี่อ่ะ
ไม่เจอมะนาว
ไม่ถ้ามันเปรี้ยวมันเค็มมันเปรี้ยวเค็มไปเติม
อ๋อ
น้ำต้มสุกก่อน เอาให้ด้วย
ทำนี่
ค่อย
ไงเออ
อ่ะแม่คะทำนู่นก่อนเหรอคะ
ทำไป ค่ะ ทำให้นั่นนะ
ทำนี่ก่อนทำให้มันเดือดแล้ว
หายใจก่อนแป๊บนึง
เออเออทำให้ตรงให้จบก่อนสับปะรดทำอะไรอ่ะผัดเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานไม่ยากเปรี้ยวหวานก็ กินไอ้บล็อกคืนนี้
หวานก่อย อร่อยเหาะ
โอ้ยเดี๋ยวต้องใส่ใส่ซูชิ
มันหวานมันเปรี้ยว
ซูชิเพราะไม่เดี๋ยวห่อไป
ใช่
รถเหมือนวันนั้นไหมล่ะ
อืม มันหวานมันเปรี้ยว
มันหวานมันเปรี้ยวก็เติมน้ำต้มสุกลงไป
อย่าเพิ่งใจเย็น
ค่อยๆเติมทีละนิด อย่าให้มันให้มัน อย่าให้มันเหลวให้มันแบบข้นๆนิดนึง
เอวนี่คืออะไรอ่ะ
เป็นน้ำจงเลง
อ๋อแล้ว
ๆแล้ว
เหลวมันเหลวมันไป
เหลวเปียว
ปูปูผัดอะไรคะเนี่ย
ซอสมะขามค่ะ
ปูราดซอสมะขามครับ
เอาปูด้วยอ่า
ปูม้าครับ
เออแล้วจะปูแล้วจะได้กินแล้วจะได้กระโดดไกล
โอ้ยเหลือแล้ว
ม้าหมด <laughs> เหลือแต่ปู
เคยนั่งหน้าแล้วเก้าอี้หักไหมคะ
ไม่ครับ มีแต่ตื่นอีกทีไม่รู้
รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร
ส่วนใหญ่เขาจะอุ้มไปนอน
โอ้โห นอนกับพื้นเลยค่ะ
<laughs> ขนาดลากยังไปไม่ได้เลย <laughs> อย่าว่าแต่อุ้มเลยพยุงยังไปไม่ไหวเลย
นี่ขาไก่
ผักไก่ แล้วก็แกงเลียงแล้วก็พะโล้แล้วก็เอาปู
ปู ปู จ้ะ
ได้
เมื่อไหร่ทำไข่ตุ๋นอ่ะ
ไข่ตุ๋นยังไม่ถึงคิวเจ๊อย่าพึ่ง เอาไปทีละคิว
มาแล้วนะ มาแล้ว
ไม่นานไม่นาน
ทำแล้วเจ๊มาไม่จังหวะ
เหรอ
ได้
โอ้โห
ทำแล้วไปแล้วเจ๊มาเจ๊ไม่ได้มา
สองยกแล้ว
นี่เราเมื่อฝนมันตก
น่าจะสองยกแล้วลูก
เหรอคะอืม ไข่ยัดไส้ด้วยเนาะไม่ทำนาน
ระยะใจเป็นปี
นานมาก
อย่าง เพราะมันเป็นงานที่ ต้องผ่านครม.แต่ก่อน
อ๋อเหรออ้าววันนี้เขาตัดวันนี้ก็พาพาเฝ้ายังไม่ได้ดูข่าวเลย
ปกติ
เขาพาเฝ้าหรือยังคะคณะรัฐมนตรีคอรมอ เข้าแล้ว
ก็เป็น
อะไร
เป็นหมดแล้ว
อ๋อเป็นกระทรวงวัฒนธรรม
เขาเขาเขาปรับอะไรนะครับ
นะเขาปรับอะไรคอรมอนะเนี่ย
คูณร่วมมาก
ฮะ
คูณร่วมมาก
ไหนคุณ
คุณร่วมใหม่
กำลังหาอยู่
แต่ว่าแล้วเราบ่ได้ท่านโตเลย
คือสองคนที่คุยแล้วไปกันได้นะ
เราโอ้โหแล้วท่านโตได้เลยน่ะ
กรมไงผมร่วมมาก
คณิตศาสตร์ย่อมย่อม
ถ้ากรนก็ หรนร่วมน้อย
คุณเอาบักแข้งตำหน่อยนะบักแข้งตำใส่ลงไปสิ ตำพอบุกๆนะ คุณชิมแล้วเป็นยังไงมันดิ้นอยู่นั่นน่ะ
กูได้ไปคุยก่อน
ชิมแล้วก็อิ่มครับ
อ้าวทำตำไอ้โขกพอบุกบุกบุกไม่ต้องให้รุนแรงมาก
เอาแล้ว
ออเดอร์เข้าแล้วครับเนี่ย
อ๋อทางนู้นไม่ใช่ทางเรา
ออเดอร์ฝั่งตะโนน